แค่คุยเฉยๆไม่ได้หรือไง นายจะขับรถไปไหนล่ะ ล้อเล่นหรือไง ฉันกลัวว่านายจะตายเพราะพ่อของนายไงล่ะ แต่ฉันมีเรื่องจะบอกจริงๆ แขนนายบาดเจ็บอยู่ ไปทำแผลที่โรงพยาบาลก่อน แล้วค่อยคุยกันนะ ก็พูดมาเลยสิ ฉันคิดว่านายน่าจะรักหลินซั่วเข้าแล้วล่ะ พูดบ้าอะไร ใช้ตาที่ไหนมอง มองยังไงว่าฉันชอบเขา สองตาของฉันนี่ไงล่ะ ฉันจะหักนิ้วนายดีไหมนะ นี่นี่อย่าสิ ฉันขับรถอยู่นะ ฉันไม่เหมือนนายนะ ถ้าเราขาดสติเราจะตายกันหมดนะ ที่ผ่านมาถ้านายบอกว่าปล่อย นายก็จะปล่อยไปจริงๆ นายมั่นใจว่าเขาชอบนาย และถ้านายยื่นมือเข้าไปเขาก็จะกลับมา แต่พอเจียงเฟิงมา นายเลยรู้สึกว่าของที่อยู่ในกระเป๋าของนายกำลังถูกคนอื่นแย่งไป นายประหม่าและหุนหันพลันแล่นไปนะ นายชอบเขาจริงๆ และนายก็ปล่อยเขาไปไม่ได้ ฉันไม่เสียใจเลยที่เราเลิกกัน ฉันมีความสุขมากที่เห็นเขาโกรธ ยิ่งเขาเศร้า ฉันก็ยิ่งมีความสุข นายไม่ได้คิดว่าเขายิ่งเศร้า เขาก็ยิ่งรักนายหรอกหรอ ความคิดบิดเบี้ยวนี่มันอะไรกัน มันไม่ใช่หรือไงล่ะ อย่างที่นายบอก ฉันชอบเขาแค่นิดเดียวเท่านั้นแหละ เฮ้อ ขนาดชอบแค่นิดเดียวนะ ยังสร้างปัญหาขนาดนี้ ถ้าชอบมากกว่านี้ โลกคงพังทลายเลยมั้ง ปากแข็งจริงๆ ผู้เชี่ยวชาญด้านความรักจะแนะนำให้นะ ถ้านายชอบเขาก็ตามจีบเขาจริงๆไปเลย ไม่จำเป็นต้องต่อล้อต่อเถียงกับเขา เจียงเฉินเฟิงนั่น เราไม่จำเป็นต้องยุ่งกับเขาไม่ได้หรอ ฉันควรจะตามเขากลับมา หลินชั่ว ที่รัก ฉันผิดไปแล้ว เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม ข้อความถูกส่งแล้ว แต่ถูกอีกฝ่ายปฏิเสธ เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ยังเศร้าอยู่ไหม ดีขึ้นมากเลย แต่ง่วงนอนนิดหน่อยน่ะ ไหนบอกว่าดื่มต้อนรับฉันไง ทำไมนายถึงดื่มเยอะกว่าฉันล่ะ พี่ชายของฉันโดนทำร้ายทางจิตใจจากหยุนเหยาเจ๋อนะสิ ฉันหาข้อมูลก่อนจะมาที่นี่ หยุนเหยาเจ๋อมักจะไปแข่งมอเตอร์ไซค์ตอนกลางคืน และต่อสู้อยู่ในเขตฉีเชิง เขานิสัยแย่มากเลยนะ นายไปตกหลุมรักเขาได้ยังไง ฉันตาบอด ฉันไม่รู้จักเขาจริงๆ เราจะไม่พูดถึงเขากันอีก คราวหน้าอย่ามีความรักอีกนะ เว้นแต่นายจะคบกับฉัน เอ๊ะ เราเป็นพี่น้องกันนะ พี่น้องกลายเป็นคู่รัก ฉันจะมีความสุขมากเลยล่ะ ถ้าทำแบบนี้พี่เฉินเฟิงจะอยู่กับพวกเราตลอดไป แล้วเราก็จะไม่แยกกันอีก เรื่องของผู้ใหญ่เด็กอย่ายุ่ง แต่ที่เหยาเหยาพูดก็ถูกนะ เราอยู่ด้วยกันแล้ว และเราจะไม่แยกจากกันอีก ฉันคิดว่านายไม่ได้อยากเป็นแฟนฉันหรอก นายแค่อยากมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านของฉันใช่ไหมล่ะ วันต่อมา เมื่อวานกลับดึกเกินไปและฉันยังไม่ได้นอนเลย ง่วงมากเลย อรุณสวัสดิ์ เขานั่งอยู่ที่ฉันใช่ไหม หยุนเหยาเจ๋อ นี่ไม่ใช่ห้องของนาย ออกไปซะ นายบอกฉันให้ไป แล้วฉันต้องไปเหรอ นายมีสิทธิ์อะไร ฉันเปลี่ยนห้องเรียนแล้ว จากนี้ไปเราจะได้อยู่ห้องเดียวกันนะ อะไรนะ ที่รักอย่าไปสนใจเขาเลย นายมานั่งข้างฉันดีกว่านะ เจียงเฉินเฟิง เขาคือแฟนของฉันนะ ถ้านายยังเรียกเขาว่าที่รักอีก ฉันจะฆ่านายให้ตายเลย เชื่อไหมล่ะ เขามาที่นี่เพราะหลินชั่วเหรอ สิ่งที่คนในโรงเรียนพูดคงเป็นความจริงสินะ ฟังจากที่หยุนเหยาเจ๋อพูด พวกเขาเคยอยู่ด้วยกันสินะ ไม่รู้สิ หลินชั่วไปยั่วเขาก่อนหรือเปล่า แม่งเอ้ย ฉันจะฆ่านาย นายตีฉันได้เท่าที่นายต้องการเลย ถ้ามันทำให้นายใจเย็นขึ้น นาย หยุดเถอะ หลินชั่ว อย่าให้ป้าต้องเดือดร้อนมาที่โรงเรียนอีกเลยนะ อาจารย์มาแล้วนะ ยืนทำอะไรกันอยู่ ทุกคนกลับไปนั่งที่ของตัวเองซะ อาจารย์เฉาครับ ผมเพิ่งจะย้ายมาที่นี่ และผมไม่คุ้นเคยกับใครเลย ยกเว้นหลินชั่วนะครับ อาจารย์ให้หลินชั่วนั่งข้างๆผมได้ไหมครับ ผมจะได้เข้ากับห้องเรียนได้มากขึ้น โอเค คุณสองคนนั่งด้วยกันละกัน ทุกคนรู้จักหยุนเหยาเจอกันใช่ไหม เขาจะมาเรียนที่ห้องของเราตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เจียงอี้ คุณนั่งกับหยุนเหยาเจอนะ ไม่เอาครับ มีนักเรียนใหม่สองคนในห้องของเรา เข้ากันให้ดีล่ะ เอาล่ะ เรียนกันเถอะ ฉันต้องนั่งข้างกับแฟนเก่าของน้องชายฉันเนี่ยนะ ประสบการณ์แบบไหนกัน เขานี่หน้าใหญ่จริงเลย นั่งอยู่ข้างๆฉัน ฉันรู้สึกไม่สบายใจเลย ฉันจะไปประท้วง ฉันเห็นด้วยนะ ไปประท้วงกับคุณครูสิ จะได้เนรเทศเขาออกไปซะ นายก็ไปเองเถอะ เลิกเรียนได้ ส่งกระดาษโน้ตไปมาในห้องเรียน ปกตินายทำแบบนี้หรือเปล่า นายอยู่อันดับที่เท่าไหร่ในชั้นเรียน เออ พี่เจียงควรถามว่าเขาอยู่เกรดไหนมากกว่านะ เขาอยู่เกรดสุดท้ายเลยล่ะ ฉันจะสอนนายเองนะ นายเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน นายจะช่วยหลินชั่วได้ยังไงกัน คืนนี้ฉันจะหาโน้ตทั้งหมดมาให้นายนะ โน้ตที่ฉันทำด้วยใจ เนื้อหาที่ฉันจดไว้นี่สุดยอดเลยนะ ไม่มีปัญหาในการสอบให้ได้สิบอันดับของเกรดหรอกนะ ขอบใจนะ นายช่วยให้โน้ตกับที่รักของฉัน ที่รักก็จะได้ไปเรียนมหาลัยกับฉันไงล่ะ ดีจังเลยนะ นาย ออกมากับฉันหน่อยสิ ฉันมีเรื่องจะพูดกับนาย ฉันก็มีเรื่องจะบอกนายเหมือนกัน ฉันพนันว่าจะจีบนาย ฉันยอมรับผิด ฉันไม่ได้สังเกตตัวเองมาก่อน แต่ตอนนี้ฉันแน่ใจแล้วว่าฉันชอบนายนิดหน่อย กลับมาดีกันเถอะ อยากได้อะไรก็บอกมานะ ฉันจะซื้อให้ นายสงบสติอารมณ์เถอะ ชอบฉันตรงไหนล่ะ นายต้องการอะไรให้ฉันเผาไปให้นายไหมล่ะ อย่ามาเยอะเถอะนะ นายหยุดสร้างปัญหาให้ฉันได้ไหม ฉันบอกว่าฉันชอบนายไง และฉันก็ขอร้องนาย กลับมาคบกันตอนนี้ก็ดีไม่ใช่หรอ อย่ามัวแต่พูดเรื่องความชอบเลย สองคำนี้มันราคาถูกมากเลยล่ะ ฉันไม่เชื่อคำพูดของนายสักคำ ฉันหลินชั่ว ไม่หลงรักหมาตัวเดิมที่กัดฉันซ้ำรอบที่สองหรอกนะ เป็นเพราะเจียงเฉินเฟิงงั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นระหว่างนายกับเขา นายบอกว่าเขาเป็นพี่ชาย แต่พี่ชายเรียกนายว่าที่รักเนี่ยนะ และเมื่อคืนนายไปหาเขา แต่นายโกหกฉันว่านายกลับบ้าน ฉันโกหกนายแล้วฉันผิดอะไรล่ะ การโกหกนายมันผิดกฎหมายหรือไง นายจะส่งทนายไปแจ้งตำรวจจับฉันหรือไงล่ะ นายเปลี่ยนมาเรียนที่ห้องเรียนฉันได้ แต่อย่ามายุ่งกับฉันและเฟิงจี้ ไม่งั้นฉันก็จะย้ายหนีนายเหมือนกัน ยังไม่ได้คุยกันหรอ ฉือเซียน ช่วยอะไรฉันหน่อยสิ